ได้ที่แล้วก็ยืนให้สบายๆนะยืนสบายๆหายใจเข้าลึกๆให้มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังกายนะกำลังใจเราก็ทำจิตทำใจทำไว้ให้ดีตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ให้ดีเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ สังเกตร่างกายที่ยืนอยู่ ใส่ใจไปที่เท้าทั้งสองข้างนะรับรู้รู้สึกว่าเท้าเรารับน้ำหนักอยู่อย่างนี้กายยืนอยู่อย่างนี้ แล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้ายนะดูกายเคลื่อน แยกดูทีละอย่างนะดูเฉพาะกายที่มันเลื่อนเลื่อนไปทางดุ้นนะ เทน้ำหนักไปทางขวาดูกายที่เคลื่อนเลื่อนไปทั้งดุ้นทั้งตัวทั้งหมด เทน้ำหนักไปทางซ้ายดูกายเคลื่อนโดยสติโดยสัมปชัญญะ เพียงเพื่อสติ รับรู้รู้สึกนะสังเกตเท้าข้างขวาให้เห็นเท้า ที่สัมผัสอยู่กับพื้นแล้วก็เทน้ำหนักไปทางขวาแล้วก็รับรู้รู้สึกที่ความรู้สึกที่เท้าที่อยู่กับพื้นนั้น มีอาการกดลงไปมีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีตึงๆมีเริ่มไม่สบายนะสังเกตเท้าข้างซ้ายให้เห็นเท้านะที่เบาๆที่สบายๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้าย ดูความรู้สึกเกี่ยวเนื่องด้วยฝ่าเท้า อาการก็กดความหนักความตึงอะไรต่างๆแล้วก็สังเกตดูความไม่สบาย สังเกตเท้าข้างขวา ให้เห็นเท้าเบาสบายมีไหมสังเกตดีๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางขวา ดูความรู้สึกที่เท้า อาการก็กดความหนักความตึงความไม่สบายแล้วก็คอยดูคอยชำเลืองคอยเขี่ยดูรายละเอียดนะสังเกตเท้าข้างซ้ายให้เห็นเท้าที่เบาๆ เมื่อเบามันก็ให้รู้สึกสบายสังเกตแล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้ายทีนี้ดูกายเคลื่อนไปด้วยกายเคลื่อนไป ทับน้ำหนักลงเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักก็เกิดขึ้นแล้วก็คอยดูคอยรับรู้ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ ใส่ใจเท้าข้างขวาให้เห็นเท้าที่เบานะที่เบา ทำให้รู้สึกสบายตามมาสังเกตแล้วก็เทน้ำหนักไปทางขวาดูกายเคลื่อนไป เคลื่อนไปเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก สังเกตเท้าข้างซ้ายตรงข้ามนะเบาๆสบายๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้าย ดูตัวเคลื่อนเท้าหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักทีนี้เราจะก้าวด้วยเท้าข้างขวานะเท้าที่เบาๆใส่ใจแล้วก้าว ก้าวแล้ววางสังเกตดูอีกทีหนึ่งเมื่อเท้าวางอยู่ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนไป เคลื่อนให้สบายนะเคลื่อนไปข้างหน้าเยื้องไปข้างๆนิดๆดูตัวเคลื่อนเท้าหนักเคลื่อนหนักสตาร์ทใหม่ๆสังเกตเท้าข้างหน้าก่อนเพราะความชัดเจนเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักมันชัดเจนนะมัน มันปรากฏ ฝังใจดีนะสังเกต แล้วก็เคลื่อนหนักเคลื่อนหนักแล้วก็จะชัดเจนแล้วก็คอยดูสังเกตเท้าข้างหลังที่จะก้าวต่อใส่ใจแล้วก้าว เราใส่ใจเห็นเท้าก้าวไปให้ชัด ก้าวให้สบายนะก้าวให้ง่ายๆก้าวเสร็จแล้วพักดูเท้าดูเบาสักครู่หนึ่งนะดูว่ามีเท้าดูว่ามีเบาดูว่ามีสบาย สังเกตรายละเอียดเราเดินเพื่อจะเก็บรายละเอียดของสติสัมปชัญญะนะ คอยดูคอยสังเกตไปแล้วก็ค่อยลงน้ำหนักทีหลังพอลงน้ำหนักตัวก็จะเคลื่อนไป เราเดินเพื่อจะแยกดูรายละเอียดนะถ้าเราเดินเหมือนชีวิตประจำวันนะก้าวไปลงพวกไป มันก็ไปเห็นเท้า รายละเอียดมากนักนั้นเราเดินไม่ใช่เดินไปอย่างนั้นเราจะเดินเพื่อจะเช็คดูรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างเกิดขึ้นถ้าเราอย่างนี้อย่างนี้ เรียกว่าทำให้เป็นอุปกรณ์ศึกษานะไม่ใช่อุปกรณ์ใช้งาน จริงๆ แต่ว่าใช้งานจริงมันก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็คอยดูคอยสังเกตไปในการเดินอย่างนี้ในการใส่ใจ รับรู้ด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วเราก็มีเวลาสังเกตอย่างดีอย่างละเอียดละออเพราะเรามัน slow motion มันช้าๆสังเกตทัน แต่พอทันสติมันเพื่อจะฝึกสติเนี่ยพอสติคล่องแคล่วว่องไวจะเร็วจะไหนเราก็รู้ทันได้ เพราะว่า เราจะดูที่ความรู้สึกเป็นหลัก แต่ก็คอยดูคอยสังเกต ให้สติคล่องแคล่วรับรู้ในอาการก่อนก้าว ขณะก้าว ขณะก้าวเสร็จ ขณะเคลื่อนขณะลงน้ำหนักแล้วก็คอยดูไป ให้สติรับรู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อสติรับรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนี่แหละโอกาสของ กิเลสความคิดความฟุ้งอะไรอื่นๆก็ไม่มีเพราะมีแต่สติ รู้เท่าทันก่อนก้าวขณะก้าวขณะวางขณะเคลื่อนเนี่ย สติเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีสติมีสัมปชัญญะเนี่ยเป็นการเพียรป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น เป็นอาตาปี ป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น ป้องกันคือเหมือนกับ มันเผาไม่ให้มันเกิดขึ้น เราก็คอยดูคอยสังเกตไป ในการก้าวการเคลื่อน พอสังเกตเคลื่อนหนักชัดเจนแล้ว มันเริ่มอยู่ตัวแล้วก็สังเกตเท้าข้างหลังเวลาเคลื่อน พอเคลื่อนเราก็เห็นตัวเคลื่อนนะ เห็นสองกายกายส่วนตัวที่เคลื่อนและกายส่วนของเท้าข้างหลังที่เริ่มขยับเริ่มผ่อนเริ่มเบาเริ่มสบายขึ้น มันเคลื่อนช้าๆเพื่อจะได้มีเวลาสังเกตสองกายนะ มันหย่อนมันอ่อนมันเบาที่เท้าข้างหลังความรู้สึกใจคอของเรามัน เป็นอย่างไรบ้างเราก็ คอยดูที่หลังความรู้สึก ใส่ใจแล้วก้าวมันหย่อนเต็มที่เบาสบายเต็มที่แล้วเราก้าวสบายสบาย ก้าวให้ง่ายๆนะก้าวสั้นๆวางข้างๆแต่ใส่ใจเท้าที่เบาที่สบายที่วางอยู่แล้วค่อยๆลงน้ำหนัก คอยดูคอยสังเกตไปนะ คอยสังเกต อยู่เรื่อยๆ ส่วนคอก็ไม่ก้มหน้า ส่วนมือก็เปลี่ยนบ่อยๆทุกส่วนยังปรับอยู่ตลอดเวลานะ เพื่อให้มัน สบายๆให้มันไม่ติดขัดเรื่องปวดเรื่องเมื่อย ใส่ใจคอยดูคอยสังเกตไปนะ เคลื่อนหย่อนเคลื่อนผ่อนคลายเคลื่อนของกายหย่อนผ่อนคลาย ส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับเท้าข้างหลังนะ ถ้ามันไม่ชัดในหย่อนผ่อนคลายเวลาเคลื่อนแล้วก็แอบมาดูเท้าหน้าอีก สามารถย้อนมาทบทวนใหม่ให้มันชัดเจนตั้งหลักใหม่ เมื่อเกิดปัญหาเราก็ถอยหลังมา ตั้งหลักใหม่มาสังเกตเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักถึงมันชัดเจนนะความหนักความตึงเป็นอารมณ์สะเทือนใจมันจำฝังใจดีมันชัดเจนดี ส่วนหย่อนผ่อนคลายแล้วก็ทำให้ เบลอๆอาจจะไม่ชัดเจนแล้วก็สามารถถอยมาสังเกตเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักซึ่งมันชัดเจนดีแล้วก็ใส่ใจสังเกตดูนะก็ดูเอาใจใส่ให้สติเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาสติเขาได้ฝึกได้ ทำหน้าที่อยู่เรื่อยเขาจะคล่องเขาก็ชำนาญมันเราทำอะไรสักอย่างทำเรื่อยๆบ่อยๆมันก็ชินมันก็ชำนาญมันก็เคยตัว มันก็สะดวกสบายเป็น ไปโดยง่ายๆโดย อัตโนมัติ มัน เป็นของมันเองได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ ฝึกเอานะฝึกเอาทำเอาจัดสรร ให้มันคล่องให้มันง่ายและการใส่ใจเหมือนกันนะใส่ใจอยู่เรื่อยๆมันเคยชินที่จะใส่ใจไม่เผลอ มี การเอาใจใส่อยู่เรื่อยๆ มันก็เคยชิน จะทำอะไรหน่อยก็ต้อง รับรู้รู้สึก ไปสนใจมันอยู่เรื่อยๆ ไม่ทิ้งไม่ขว้าง อยู่ในสายตาตลอดเวลาใส่ใจ สายตาของสติสัมปชัญญะนะ สังเกตไปนะแต่ละก้าวแต่ละก้าวก่อนจะก้าวใส่ใจ ให้ชัดเจนให้เข้าใจให้เห็น เมื่อเข้าใจแล้วก็จะวางใจแล้วก็ ใส่ใจชัดเจนอยู่เรื่อยๆมันก็จะ วางใจเฉยรู้ดูเฉยได้ง่ายมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราตอนเราใส่ใจทันรู้ทันใหม่ๆ ทำให้ปลื้มใจอิ่มใจพอใจขึ้นมาแต่พอมันเป็นไปเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกชินชามันก็เฉยๆสภาพจิตของเราก็จะวางเฉยมากขึ้นมากขึ้นใหม่ๆมันก็จะตื่นเต้นปิติเกิดความปลื้มใจปลื้มใจ หรือมันสะดุดมันก็ขัดเคืองมันไม่ค่อยสบายใจ แต่ไปเรื่อยๆมันสะดุดก็มันสะดุดมันก็วางเฉยต่อ อารมณ์ที่ดีๆอารมณ์ที่ไม่ดีก็มันก็วางได้ทั้งหมดเพราะมัน เคยชินแล้วนะ เราก็ฝึกให้มันชินนะชินต่อการรับรู้มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ก้าวสะดุดก้าวง่ายก้าวคล่อง แต่เราทำเรื่อยๆมันความคล่องมันจะมากขึ้นสะดุดก็เป็นบางโอกาสบางช่วงที่มันเหตุปัจจัยมัน มาแทรกมาตัดมารอนมาขวางมาอะไรสักอย่างนึงมันก็เป็นไปตามเหตุของมัน เราเข้าใจมันก็เฉยต่อทุกสภาวะ เราก็ฝึกตัวสติสัมปชัญญะนะ ฝึกสติสัมปชัญญะคือฝึกจิตนั่นแหละ จิตที่ไปรู้สติสัมปชัญญะมันเกิดเองไม่ได้มันอาศัยจิตเกิดขึ้นก็เรียกว่าเจตสิกมันอาศัยจิตเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะ ก็ตัวจิตที่ไปใส่ใจนะจิตที่มีสติสัมปชัญญะ เต็มที่ในการที่จะใส่ใจ เรียกว่าสติสัมปชัญญะ สติมันเกิดเองไม่ได้ถ้าไม่มีจิตนั่นก็ฝึกสติสัมปชัญญะก็คือฝึกจิตนะ แล้วก็ใส่ใจไปคอยดูคอยสังเกตฝึกแล้วฝึกจิต จิตที่ฝึกดีแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะเป็นจิตที่ประเสริฐทำให้เป็นจิตที่หลุดพ้น จากอำนาจของเวทนา ความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายทุกขโทมนัสนะความ ชอบความไม่ชอบ อภิชฌาและโทมนัสความยินดียินร้ายนะมันสามารถ มีอำนาจเหนือจิตนะมีอำนาจ เหนือสิ่งที่มา ปรุงแต่งจิตได้ ฝึกจิตทำให้ จิตมีอำนาจเหนือสภาพธรรมต่างๆเหนือทุกข์ได้ ฝึกกายเหมือนกันกายใช้งานการก้าวการเคลื่อนฝึกไปฝึกไกลเรามีอำนาจเหนือกายก้าวได้ดังใจเคลื่อนได้ดังใจ ฝึกหมวดเวทนาเหมือนกันนะความสบายไม่สบายเมื่อฝึกไปเรื่อยมันก็ชิน ว่าธรรมชาติเวทนามันเป็นอย่างนี้เองมันอย่างนี้ทำให้สบายก็เช่นนั้นเอง อันนี้ไม่สบายมันเป็นทุกข์ก็เช่นนั้นเองมันก็ เมื่อฝึกเกี่ยวกับหมวดเวทนาเราก็จะมีอำนาจเหนือเวทนาเวทนาไม่ครอบงำให้เราเป็นทุกข์ได้ ฝึกจิตก็มีอำนาจเหนือจิตเหนือความ ที่สิ่งมาครอบงำจิต อันฝึกอะไรก็ฝึกได้อย่างนั้นฝึกเขียนก็มีอำนาจในการเขียนเขียนได้ดังใจฝึกพูดก็พูดได้ดังใจ ทุกอย่างมันอยู่ที่ฝึกนะ ว่ามนุษย์ดีอยู่ตรงที่ฝึก สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันเขาฝึกเองไม่ได้ก็ให้มนุษย์ฝึกให้พอฝึกแล้วก็ดีใช้งานได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็ฝึกเอาฝึกใส่ใจฝึกกายการก้าวการเคลื่อน ฝึก ต่างๆฝึกสังเกต ก็คือฝึกจิตนะ ก็ใส่ใจสังเกตไปนะ ให้สบายที่สุดนะก้าวให้สบาย ก้าวได้ดังใจนะเราฝึกไปเรื่อยๆจะมีอำนาจในการได้ดังใจมากขึ้น ใส่ใจเหมือนกันใส่ใจเท้าชัดเจนต่อเท้าใส่ใจเบา ในเท้าก็ชัดเจน ความสบายในเท้าที่มันเบาแล้วก็ชัดเจนงั้นใส่ใจเรื่อยๆทำให้เรามีอำนาจในการใส่ใจ ในการสังเกตในสติสัมปชัญญะในจิตที่เราส่งไปรับรู้ ก็สังเกตไปนะแต่ละก้าวแต่ละเคลื่อน คอยดูคอยสังเกตพอสติคล่องแคล่วเราก็จะเห็นสภาพจิต จะเห็นดูแล้วก็ไปดูจิตนะจิตที่คิดจิตที่มันพอใจชอบใจอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะที่เรารับรู้รู้สึก ต่างๆมันก็จะทำให้เราชอบใจบ้างหงุดหงิดบ้างจิตฟูจิตแฟบ จิตอย่างโน้นอย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นสภาพธรรมนะมันปรุงแต่งอย่างโน้นอย่างนี้มันมา อิง เนื่องด้วยจิตของเราที่ไปรับรู้ เราก็สังเกตไปเรื่อยๆนะตามดูตามรู้ตามสังเกตด้วยความเพียรด้วยความพยายามนะเราพยายามทำไปให้มันติดต่อทำให้คล่องทำให้ชำนาญทำให้เคยตัวทำให้ คล่องสะดวกได้ดังใจแล้วก็ สามารถเป็นอัตโนมัติเหมือนอย่างพระอรหันต์อย่างพระพุทธเจ้าได้สติมโตเป็นผู้มีสติสมบูรณ์อยู่เองโดยปกติโดยธรรมชาติมันสมบูรณ์อยู่เองนะ ไม่ต้องไปทำแล้วเพราะมันทำจนชินจนเคยตัวจนเป็นนิสัยแล้วฝังอยู่ใน สภาพความรู้สึกทุกขณะไปมันอัตโนมัติแล้วก็ฝึกเอานะจะได้อย่างพระอรหันต์อย่างพระพุทธเจ้าเป็นการเดินตามรอยพระพุทธเจ้าไปแล้วก็ฝึกเอา